กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JT Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวทีมที่ผมใช้ลง ศึกกู้แผ่นดินนะครับเมื่อวันพุธ อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมานะครับผมจัดทีมนี้ลงศึกกู้แผ่นดินนะครับได้คะแนนติดท็อป 10 ถึง 20 นะครับใน ส่วนของทีมผมนะครับทรัพยากรมีค่อนข้างน้อยนะครับวงแหวนกับกระดูกไม่พอหรือว่ากระดูกมีน้อย ก็คนที่มีของน้อยนะครับก็จัดทีมตามผมได้นะครับ ทูๆไถๆไป คะแนนยังได้ติดท็อป 10 ถึง 20 เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าผมใช้ทีมแบบไหน ในการลง ศึกกู้แผ่นดินบ้างก็จะมีอยู่4ทีมหลักๆนะครับทีมแรกก็จะเป็น ทีมของหมาลมครับ เท่าที่ผมดูนะครับใน4ทีมหลักของผมอะ จะมีทีมหนึ่งที่ ทำคะแนนได้ เยอะที่สุดก็คือเป็นทีมของ ถังเฉินนะครับ เป็นทีมของถังเฉินเลยรองลงมาก็จะเป็นทีมหมาลมนะครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นทีมของกูหลงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าทีมแรกผมใช้อะไรบ้างก็จะเป็นหมาลมแล้วก็น้องนกน้ำแข็งนะครับน้องสุยปิงเอ๋อแล้วก็จะเป็นนิ่งหลงหลงนะครับ แล้วก็จะเป็นไปเฉินเซียงนะครับคือทีมนี้จะ ทำยังไงก็ได้นะครับให้ทีมเราไวที่สุดนะครับแล้วก็ มีตัวตัด turn นะครับเพราะว่าเราจะ เน้น damage หลักไปที่หมาลมนะครับเป็น ร่างกายแท้วิญญาณยุทธนะครับก็จะทำ damage ให้ ฝ่ายตรงข้าม ถึงตายได้ แต่เหมือนว่า meta ตอนนี้มันเปลี่ยนไปเป็น6ปีกแล้วหมาลมก็เหมือนแบบว่า จะสู้ไม่ค่อยได้แล้วครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับก็ลองจัดทีมตามผมได้เลยนะครับอันนี้คือทีมที่1นะครับหมาลมก็จะใส่เป็นแหวน2211นะครับแล้วก็จะเป็นสาวน้อยหิมะกับแมงป่องหยกคมกล้านะครับ กระดูกก็จะเป็นเซตเผาระเบิดนะครับเราเน้นโจมตีทีเดียวนะครับ แล้วก็ status ผมจะอัพเป็น crit damage หรือ เป็น Attack ก็ได้ครับเป็น ATK ก็ได้ผมลงเป็น ATK ดีกว่า ก็แล้วก็จะเป็นน้องนกน้ำแข็งนะครับ จะเป็น1221นะครับ จะเน้นเป็น แช่แข็งครับ แล้วก็จะเป็น ใส่โล่ให้เพื่อนนะครับ กระดูกก็ เอาตามนี้เลย ผมไม่ได้เปลี่ยนทีมล่วงหน้าไว้นะครับ แล้วก็ status จะอัพเป็น HP นะครับ แล้วก็จะเป็นน้องนิ่งหลงหลงนะครับ จะใส่เป็น แหวนโล่นะครับ แล้วก็โยน turn นะครับ เพราะว่ามันมีอยู่4ตัวมันมีโอกาสโยน turn ให้หมาลมได้นะครับ กระดูกก็จะเป็นตามนี้แล้วก็ status speed นะครับ แล้วก็จะเป็นปายันเซียนะครับ เน้น โยน turn กับเร่ง speed นะครับ ก็2112นะครับ กระดูกแล้วก็ status ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนทีมที่2ผมจะเน้นทีมนี้เป็นหลักนะครับถังเฉินนะครับ ถังเฉินก็จะใส่แหวนเป็นแหวน PVP เลยครับ1222นะครับ แล้วก็แมงป่อง เขียวแล้วก็แมงป่องพิโรธครับ กระดูกก็จะเป็นเซตตีบอสเลยครับ แล้ว ATK status up ATK นะครับ แล้วก็จะเป็นโพไซซี่1111นะครับเซต PVP เลยครับ ตามนี้เลย status ผมจะอัพเป็นเลือดนะครับ เพราะว่า เน้นยืนนานเอาไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็จะเป็นน้อง หลามนะครับ น้อง ผมจำชื่อไม่ได้ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วอะเสี่ยวไปน้องเสี่ยวไปนะครับ แหวนก็จะใส่เป็น1122นะครับ ใช้เป็น แหวนหนึ่งใช้เป็นปลาน้ำนะครับ แล้วก็ให้ถังเฉินออกไป ตีอีกทีหนึ่ง กระดูก status ก็จะอัพเป็น speed ไปเลย แล้วก็จะเป็นหนิวเกานะครับหนิวเกา ผมวงแหวนที่5มีไม่ครบนะครับ วงแหวนที่6ครับ มีไม่ครบผมก็เลยไม่ได้ใส่ ก็ หนิวเกาก็จะเน้นเป็น passive skill 2นะครับ ให้ทีมอึดขึ้นนะครับ ก็จะใส่เป็นแหวน1นะครับ กระดูกก็จะใส่ตามนี้ แล้วก็ status HP นะครับ ส่วนทีมที่3ทีมนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนะน้อง6ปีกทำไมพลังน้อยอ๋อ ผมยังไม่ได้ใส่กระดูก ก็จะใส่เป็นเซตเผาระเบิด เหมือนกันนะครับ ก็จะเน้นโจมตี ทีเดียว ทีมค้อนผม เหมือนว่ากระดูกไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ผมไม่ค่อยเน้นนะครับผมจะไปเน้นของ ว่องไวมากกว่า มันก็จะประมาณนี้แล้วก็ status ผมจะอัพเป็น ATK นะครับ และอย่างหนึ่งคือน้องหกปีกผมยังเพิ่ง2แดงอยู่เลย น่าจะโจมตีเขาไม่ค่อยเข้าอะครับต้อง5แดงถึงจะเก่งพลังแค่5.3 ล้านเอง แล้วก็จะใช้เป็น กุหลง1221นะครับอันนี้คือแหวนผมมีไม่ครบนะครับผมก็เลย ใส่ไปให้มันครบ แล้วก็ status HP นะครับ แล้วก็จะเป็นเอ้อหลงนะครับใส่เป็น2112นะครับผมเน้นโกด แล้วก็โจมตีแรง กระดูกก็ใส่เซตของ ถังเฉินได้เลย ATK นะครับ status อัพเป็น ATK อาอินครับอาอินก็จะใส่เป็นแหวน1122นะครับจริงๆแหวนนี้ควรจะใส่เป็น1มากกว่า แล้วก็กระดูก status อัพ HP นะครับ ส่วนทีมที่4ทีมนี้คือเป็นทีมที่วงแหวนหลงเหลือเลยนะครับก็คือ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เลย ก็จะให้เป็นน้องเสี่ยวอู่นะครับใส่แหวนเป็น2221นะครับเป็นการยืนอมตะไว้แต่ทีมนี้ทำคะแนนได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับแต่ ไม่ดีเท่าถังเฉิน จะ ได้คะแนนใกล้เคียงกับหมาลมเลยนะครับทั้งที่ของไม่ค่อยครบ จริงๆ เอาเสี่ยวอู่ไปเปลี่ยนเป็นถังเฉินก็ได้นะครับให้ของแน่นแล้วก็เอาถังเฉินมาเปลี่ยนเป็นอันนี้แต่ผมขี้เกียจเปลี่ยนผมก็เลย เอาน้องมาเป็นทีมที่4เลย ก็แหวนก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็กระดูกก็ตามถังเฉินเลย status ผมอัพเป็น ATK นะครับ แล้วก็จะเป็น เย่กวนไม่ใช่เย่กวนครับเป็นของ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้เลย เดี๋ยวนะเย่หัวเย่หัวไม่ใช่เย่กวนครับ ผมก็จะใส่เป็นแหวน2221นะครับ แหวนแรกที่ผมใส่2คือแบบ อาจจะฮิวให้เพื่อนด้วยแหวน5แหวน6ก็ไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็กระดูก status ก็จะอัพเป็น speed เลยนะครับ ส่วนออสการ์นะครับผมก็จะใส่เป็นแหวน2121นะครับซึ่ง แหวนแรกควรเป็นแหวน สาย1นะครับแต่แหวนผมมีไม่พอผมก็เลย ยัดเข้าไปให้เต็มนะครับ status ก็จะเป็น HP แล้วก็ตัวที่4ก็จะเป็น ปูพิษนะครับผมเอามา เก็บ stack ของพิษนะครับให้ ฝ่ายเราโจมตีได้แรงขึ้นนะครับก็จะใส่เป็นแหวน1212นะครับ ก็กระดูกก็จะเหมือนกับโพเซซีเลย แล้วก็ status จะอัพเป็น HP โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ มี 4 ทีมนะครับ ทีมที่ทำคะแนนได้เยอะสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็จะเป็นทีมของถังเฉินนะครับ เพราะว่า ของค่อนข้างแน่นแล้วก็ คือแน่นเกือบทุกตัวเลยครับ ยกเว้นของเสี่ยวไปอย่างเดียว ก็ยังพอถูๆไถๆไปได้พลัง 20 ล้าน ส่วนทีมหลักอันนี้ ต้องพึ่งดวงอย่างเดียวครับ ต้องดูทีมที่เราเจอด้วย ถ้าเราเจอทีมแข็งแล้วก็ เราก็แพ้ แต่ถ้าเราเจอทีมที่พลังเท่ากัน ก็ต้องมาวัดดวงกันดูว่า น้องสุยปิงเอ๋อจะ น้องตัด turn ได้ดีหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้ครับถ้าใครที่มีทรัพยากรน้อยเหมือนผมนะครับ แล้วก็ พลังค่อนข้างน้อยนะครับ จัดตามผมได้เลยนะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาผมได้ อันดับ 12 ครับ คะแนนก็ เกือบแสนนะครับ เกือบแสนคะแนนเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ บางคนพลังเยอะกว่าผมเยอะแยะเลย แต่อันดับเขาประมาณ 30-40 ก็มีนะครับ ก็ลองจัดทีมตามผมได้เลย ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้ว ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ